สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอาหารไทยเหนือแกงฮังเลค่ะ
Channel.
สวัสดีค่ะ Come and join with us in Enjoy Eating Channel right now.
พร้อมเสิร์ฟกันแล้วค่ะ ฮังเลของเราวันนี้นะคะ น่ากินมากขนาดไหนไปชิมค่ะ ช่วงชวนกันเข้าครัว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วใน Enjoy Eating Channel นะคะ วันนี้แม่บ้านจะมานำเสนอเมนูอาหารเหนืออีกแล้วนะคะ เรียกว่าแกงฮังเลนะคะ หรือชื่อว่าฮินเลว่ากันไปนะคะ เป็นอาหารของไทยเหนือ รสชาติจะเค็มและเปรี้ยว ต้นกำเนิดมาจากพม่านะคะ ฮินแปลว่าแกง เลแปลว่าเนื้อสัตว์นะคะ แกงฮังเลเป็นอาหารยอดนิยมของคนไทยภาคเหนือค่ะ และของแคว้น 12 ปันนาของประเทศจีน มาดูส่วนผสมกันค่ะ แกงฮังเลนะคะ จริงๆแล้วต้องมีหมู3ชั้นนะคะ แต่วันนี้แม่บ้านเห็นว่าหมู3ชั้นของที่นี่ของเขาจะมันเยอะกว่า วันนี้เลยขออนุญาตเลือกใช้หมูในส่วนของหัวไหล่เรียกว่า pork shoulder นะคะ ติดหนังเรียบร้อย ไม่ต่างจากหมู3ชั้น แต่วันนี้ของเราเป็นหมู2ชั้นค่ะ พริกแกงนะคะ ไม่ต้องตำเองให้เมื่อย เดี๋ยวนี้มีแบบสำเร็จรูปมาถึงที่นี่กันแล้ว พริกแกงฮังเลค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ ขิงเพื่อนๆจะใช้เป็นหัวก็ได้แม่บ้านง่ายๆ ตามแม่บ้านไฮเทคเนาะขอใช้แบบขวดนะคะ กระเทียมดองนะคะ มาพร้อมสับแบบขวดเช่นกันค่ะ หอมใหญ่ค่ะ เราจะใช้1ลูกเลยเนาะ แล้วก็จะได้ความเปรี้ยวจากมะขามเปียก แม่บ้านก็ง่ายๆติดบ้านไว้เป็นผงมะขามนะคะ ผงมะขามเนี่ยรสชาติของเขาจะเปรี้ยวเพราะเขาถูกสกัดเป็นผงแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาใส่ปรุงผสมใส่ไปชิมไปนะคะ แม่บ้านได้มา ตรงนี้คือผงแกงฮังเลค่ะ เราจะใส่เพิ่มเข้าไปนะคะ แม่บ้านได้มาจากคุณตาฝากให้ค่ะ ได้ใช้งานอีกแล้ว เครื่องปรุงของเรานะคะ ผงปรุงรสค่ะ อยู่1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเกลือเล็กน้อยนะคะ อย่าลืมน้ำเปล่านะคะ แกงเราต้องมีน้ำติดเตานะคะ ใส่น้ำมันไป2ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อที่จะผัดน้ำพริกแกงฮังเลของเรานะคะ คนทุกอย่างนะคะ เติมหมูลงไปนะคะ ที่เราเตรียมไว้ ผัดทุกอย่างให้หอมนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ แม่บ้านเติมอยู่1ลิตรเนาะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเคี่ยวกันนะคะ ตอนนี้แม่บ้านจะขอ ลง หอมใหญ่เลยนะคะ หั่นไว้แล้ว ขิงถ้าเพื่อนๆชอบ ขิงเป็นหัวขิงสดๆก็ใช้ได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ขิงขวด not bad ค่ะ ปรุงรสกันนะคะ ผงมะขามนะคะ ผงปรุงรสเกลือนะคะ กระเทียมดองแม่บ้านใส่ไป2หัวและน้ำอีก2ช้อนโต๊ะนะคะ คนทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวผงฮังเลเราจะมาใส่ตอน ที่น้ำเดือดกันสักพักนะคะ ตั้งไว้ประมาณ 15 นาทีน้ำเดือดกันพล่านๆนะคะ แม่บ้านขอหยอดน้ำปลาเพิ่มไปเอากลิ่นนะคะ อยู่1ช้อนโต๊ะนะคะ ชิมแล้วไม่หวานนะคะ น้ำกระเทียมดองแม่บ้านขอใส่น้ำตาลไปอยู่1ช้อนโต๊ะนะคะ คนทุกอย่างเคี่ยวกันไปอย่างเงี้ยนะคะ เราจะเคี่ยวกันอยู่ที่ ไฟ อ่อนๆนะคะ ขาดไม่ได้เสน่ห์ของอาหารวันนี้แกงฮังเลก็ต้องเพิ่มผงฮังเลให้หอมอีกนิดนึงนะคะ แม่บ้านขอใช้1ซองเลยนะคะ ในนี้จะมีผงขมิ้นอยู่ด้วยเพราะจะมีสีเหลือง ถ้าทำแกงฮังเลแบบทางม่านหรือทางพม่า น้ำแกงจะออกมาเหลือง จริงๆแล้วแกงฮังเลนะคะ ถ้าเป็นคนรุ่นเก่าๆเขาจะทำข้ามคืนอีกคืนนึงแล้วกินพรุ่งนี้ รสชาติจะเข้าน้ำเข้าเนื้อ เขาบอกว่าจะอร่อยกว่าค่ะ แต่วันนี้เราจะทำแบบด่วนๆแล้วปิดฝาทิ้งไว้แล้วกลับมาอุ่นอีกครั้งตอนลูกหมูกลับมานะคะ เราจะเคี่ยวกันไว้ประมาณอีกครึ่งชั่วโมง รสชาติของแกงฮังเลนะคะ จะต้อง เค็มนำเปรี้ยวตามแล้วหวานเล็กนิดเดียวแล้วแต่ถ้าใครชอบหวานมาก ก็สามารถใส่น้ำตาลเพิ่มเดือดกันพล่านๆแล้วนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ ปิดไฟรอลูกหมูกลับมากินพร้อมๆข้าวเหนียวของเราก็แช่น้ำข้ามคืนกันไว้แล้วนะคะ รอนึ่ง ข้าวเหนียวรอนึ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันตอนสุกค่ะ มาเช็คข้าวเหนียวกันนะคะ ว่าสุกดีทั่วกันหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับด้านล่างขึ้นด้าน เดี๋ยวเราจะมากลับข้าวเหนียวกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ ปิดฝา วันนี้แม่บ้านจะทอดเสริมเป็นลูกชิ้นปลานะคะ เขาเรียกว่าลูกชิ้นระเบิดนะคะ มาจากบ้านเราลูกลีๆแบบนี้นะคะ ทอดเป็น snack ให้เด็กๆนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าตอนเขาทอดสุกเสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้ว เขาจะกรอบกันสมคำร่ำลือลูกชิ้นระเบิดกันหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เราทอดให้เต็มกระทะอย่างเดียวเลยนะคะ สักครู่มาเจอ ทอดกันไปได้ไม่ถึง10 นาทีนะคะ เริ่มจะแผลงฤทธิ์กันแล้วพองกันใหญ่เลยเต็มกระทะนะคะ อาหารกินเล่นแบบนี้ต้องกินร้อนๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพร้อมเสิร์ฟกันแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟกันแล้วค่ะ ฮังเลของเราวันนี้นะคะ น่ากินมากขนาดไหนไปชิมค่ะ ช่วงพร้อมเสิร์ฟ snack ของเราง่ายๆวันนี้ลูกชิ้นปลาระเบิดนะคะ แม่บ้านเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มไก่ง่ายๆนะคะ มาชิมกันค่ะ หอมลูกชิ้นปลาค่ะ กรอบค่ะ
It's very crispy. It smells nice. I like it.
สนใจหลังไมค์ได้นะคะ เจอกันช่วงพร้อมเสิร์ฟข้าวเหนียวพร้อมแล้วค่ะ กินฮังเลให้อร่อยต้องกินคู่กับข้าวเหนียวนะคะ ชิมค่ะ ลูกหมู ลูกหมูตัวนี้ชอบแกงฮังเลเป็นชีวิตจิตใจค่ะ เป็นยังไงบ้างครับ ในแกงฮังเลของเรานะคะ จะมีรสชาติเค็มนำและเปรี้ยวตาม หวานนี่คือเล็กที่สุดตอนนี้หอมเครื่องฮังเลมากๆเลยค่ะ
It's soft, it's a little bit spicy, so yummy. My favorite type of Asian dish. Thank you.
ขอบคุณนะคะ ไปลองกลับไปทำกันดูนะคะ เพื่อนๆท่านไหนชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่บ้านและแก๊งลูกหมูได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปนะคะ วันนี้แม่บ้านต้องขอตัวลาไปอิ่มอุ่นกับครอบครัวหมูหมูกันก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วงเก็บตก
มากินแกงฮังเลก็ข้าวนึ่งตัวกันเจ้าลำแต้แต้
Royal Union.
ลูกชิ้นทอดกรอบก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ลูกชิ้นปลาระเบิดของเราในวันนี้เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มไก่น่ากินสุดๆนะคะ
Enjoy eating is enjoying your life.
Enjoy eating channel.
We love Janet! Yeah! ช่วยกดไลค์พอใจช่วยกดแชร์เคช่วยกด subscribe ใจดีช่วยกดกระดิ่งขอบคุณค่ะ
ลองกลับไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกแชร์ ทุกไลค์ ทุก Subscribe ทุกคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่บ้านและแก๊งลูกหมูได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ